ถ่ายปากอุโมงค์ฝั่งนี้แล้วก็ ไปเริ่มถ่ายที่คลองไผ่เลยนะ ฝั่งโน้นถ่ายไม่ได้ครับ ปิดหน้าต่างกัน นี่ครับปากอุโมงค์ของรถไฟความเร็วสูง อ๋อน่ะมีรถบรรทุกวิ่งด้วย วิ่งมาจากนั่นแหละ ขนของขนวัสดุขึ้น ฝั่งโน้นก็เรียบร้อยแล้วแต่ถ่ายไม่ได้ก็ แต่วางหมดแล้วล่ะ วางแล้วตรงจุดนี้ประมาณสามร้อยเมตรได้ ส่วนเราก็ไป โค้งหักศอก ผ่านสถานีคลองไผ่ครับ เราก็จะข้ามเราไปทางฝั่งซ้ายเรา เกือบไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวไปดูตรงข้ามมอเตอร์เวย์ต่อครับ งาน barrier งานทำรั้วกั้นข้างบน ก็กำลังทำอยู่ครับ แล้วก็งาน ทาง service ใต้ทางวิ่ง ทำไปพร้อมๆกันเลย พร้อมๆกับ เคลียร์พื้นที่ ใต้ทางวิ่ง ข้าม มอเตอร์เวย์หมายเลขหก เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วการยื่นสมดุล สวยงามครับ เดือนที่แล้ว เพิ่งเก็บรายละเอียด แต่นี้เรียบร้อยแล้ว ตรงข้ามสถานีลาดบัวขาวครับขวามือเรา ใช่ครับสถานีลาดบัวขาว ชุดนี้ก็วางเรื่อยๆไม่ขาดตอนนะ ส่วนเราก็โค้งกว้างๆ เหมือนเดิมครับข้างบนก็ทำ รั้วกั้น <laughs> แต่ที่ผมบอกอะรั้วเหมือนรั้วไอ้บ้านพัก ติดชายหาดชายทะเลครับ <laughs> ดูทีไรก็เหมือนกัน โค้งน้อยกว่าเราแล้วแล้วก็ตรงไป สักพักก็ค่อยเข้าเขตรถไฟทางฝั่งโน้น พอข้าม มอเตอร์เวย์เสร็จก็ทางวิ่งก็จะเริ่ม ลดระดับลง สถานีบ้านใหม่สำโรงครับ ตามต่อเนื่องจากเดือนที่แล้ว ก่อนเข้าสถานีสีคิ้ว
ที่นี่สถานีสีคิ้วที่นี่สถานีสีคิ้ว ผู้โดยสารประสงค์ลงที่สถานีสีคิ้วตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน
ต่อเนื่องเลยแหละ ส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นยาร์ด เก็บวัสดุ เป็นอุโมงค์ลอดไปทางฝั่งโน้นครับ วันนี้โชคดีฝนไม่ตกแต่ครึ้มตลอด เงียบเลยทีนี้ เดี๋ยวจะล่อนถนนหมายเลขสองเก้าศูนย์ครับถนนรอบเมืองโคราช ข้ามถนนสองศูนย์หกแปดครับ เสร็จแล้วเช่นกันบรรจบกันเรียบร้อย ไล่เลี่ยกับมอเตอร์เวย์หมายเลขหกเลย ผ่านสถานีโคกกรวดครับ ไปสักพัก ก็จะสิ้นสุดสัญญาที่สามขีดสี่ ในช่วงปีสอง จากนั้นก็จะเป็นสัญญาที่สามขีดห้าแล้ว โคกกรวดนครราชสีมา นี่ครับ เริ่มทำ ทางเดินใต้ทางวิ่ง ทางเดินเซอร์วิส แล้วก็รั้ว แล้วก็เคลียร์พื้นที่ข้างล่าง อ่าสิ้นสุดสัญญาแล้วครับเราก็เริ่ม สามจุดห้าเป็นต่อ ข้างหน้าเราก็จะเป็น เสาวิทยุสื่อสาร แล้วก็เป็นท้องร่อง เป็นคลองน้ำลึกอยู่นะ ส่วน เสาขาวแดงก็อยู่ห่างเราไปประมาณห้าสิบเมตรได้ นู่นนะ โอ้ไม่ใช่ห้าสิบเมตรละ เกือบร้อยเมตรเลยนู่นนะ ตรงป่ากล้วยนู่นนะครับ <laughs> เจ็ดจุดแปดห้ากิโล บอกจะยกระดับ แต่หาเงินอยู่ สระน้ำตรงนี้ก็เริ่มถมแล้วครับ ตุนไว้เพียบเลยเซกเมนต์ มาเป็นไฟฟ้าสำหรับ บริการรถไฟความเร็วสูง ชุดควบคุมการสื่อสารครับ ส่วนด้านขวาเรา เป็นสถานีใหม่ก็สร้างไปเรื่อยๆ <laughs> ถ่ายไม่ทัน มุงหลังคาแล้ว เริ่มจะมุงหลังคาแล้ว นี่ครับเริ่มเคลียร์พื้นที่ให้กว้างแล้ว แกหลายรอบแล้วล่ะแต่รอบนี้เอาจริง ข้ามสะพาน สีมาธานีครับ หรือสะพาน ถนนมิตรภาพ ซ้ายมือก็จะไปขอนแก่น เริ่มก่อฐานรากกันแล้ว ฝั่งโน้นก็มีวางรางใหม่ครับ ฝั่งขวามือเรา เขาเรียกถนนประธาน <laughs> ก็นะ เริ่มวางตั้งแต่มาจากสถานีออกมานั่นแหละ เดี๋ยวเราลงขบวนหนึ่งสามห้าก็ เดินไปถ่ายซะหน่อยนะ ไปถึงที่สถานีนะ อ้าว ขบวนหนึ่งสามหกมารอแล้ว ต้นครับรางปูใหม่ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปขึ้นรถไฟที่นู่นเราตามไปเรื่อยๆตอนแรกว่าจะเดินไปถ่ายรถขบวนหนึ่งสามหกมารอแล้ว สถานีชั่วคราวก็จะอยู่ฝั่งโน้น